คอนเซ็ปต์ของเราวันนี้คืออะไรคะ
เจนนี่แบ็คพิง
แบ็คพิงนี่หมายความว่า
ผิวดำและลิ้นชมพู
กำลังจะเลี้ยวเข้าเยาวราชเป็นคนจีนที่แบบไม่ถนัดเยาวราช
เบอร์ กินเกาลัดกินเกาลัด
เกาลัด
อะไรนะ
เกาลัด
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 เกาลัก
ไม่รู้ เลี้ยวเข้าเยาวราชแล้วค่ะเลี้ยวเข้าเยาวราชแล้วค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินค่ะ โอ้ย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 ค่ะสวัสดีค่ะนี่คือเพื่อนพลอยค่ะ ร้านนี้คือเมนูที่เด็ดมากๆมีเพื่อนแนะนำมาคือแพะผัดปาตังโกะ
เพราะว่าร้านเราได้รับสุดยอดอาหารเยาวราช
โอ้สุดยอดอาหารเยาวราชมีอะไรแนะนำ
ผักบุ้งผัดเคยแล้วก็ลิ้นเป็ดทอดนะฮะทอดนะครับ
อันนี้คือ แพะผัดปาตังโกะที่เขาบอกว่าอร่อยมากแต่จริงๆแล้ว3อย่างคือได้รางวัลหมดเลยเร็วๆๆ
잘 먹겠습니다
เด้
คุณเบสก่อน
หนูจะตายเหรอคะ
อร่อยค่ะไม่กล้าตายสิคะ
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากจริงๆ
เสียง
อร่อยมากอร่อยมากจริง
เฮ้ยเนื้อดีเลยนุ่มเวอร์ไม่ปลอมนะพูดจริง
ไม่ปลอมนี่พูดจริงแต่เราหน้าเรา
หน้าหนูก็
จริง
จริงจริงก็ได้
จริง
หมอจริงนะหมอจริงหมอจริงหมอจริงไม่ใช่หมอเถื่อน
หน้าม้าจริงเหรอ
จริงมันเหมือนวิ่งพอแล้วสวยเหรอลอง
แล้วบอกไปว่าแต่งตัวชิวๆดูสิ
ไม่มีใครบอกมีตอบพยานคืออะไรเอออา ไม่ให้มึงกี่โมงกี่โมงไม่รู้มึงเอออาไม่ให้ไปไหนหรอเร็วๆไปไหนไม่รู้มึงเอออา พี่คิดเข้าไปกับมันนะทีนี้ไม่พูดอะไรเลยปกติเต้นเต้นเต้นอย่างนี้แต่ถ้ามีกระเป๋าแล้วก็แบบ เริ่มเกินจริงเลยเนี่ยแบบแม่มึงจะกลับแล้วใช่ไหม
พี่อยู่ไม่ถึงมันถือกระเป๋าเขากูไปก่อน เกินจริงนิดนึงเกินจริงนิดนึงจริง นี่แค่ร้านแรกเหนื่อยมากเพื่อนพลอยจนนี้แอลคนเดินผ่านมาบอกว่าพี่แอลใครแอลใครเมื่อกี้
เห็นคู่ที่เขามาด้วยแล้วพี่ แอลสองทางไปงั้นแอลสองทางไปงั้น อันนี้เหรออากาศตรงนี้น่าตกใจอ่ะ พี่พลอยตัวใหญ่
บอกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวหลอดกับผู้ชายใช่ไหมเขาเห็นหน้าเราโอ้มาต้อง5 คนเนาะสั่ง2อย่างเองแบบ
เราเป็นการชิมไงไปทุกร้าน
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวด่าเหรอ
เกลียดคำว่าหญิงจริงหรือเปล่ามันแรงกว่าว่ากระเทยอีกนะ คือมึงเข้าใจปะคือกระเทยก็คือเป็นกระเทยอยู่แล้วแต่
ก็เลย
หญิงจริงปะ
หญิงจริงคะเนี่ย
ไปเป็นร้านขนมปังใช่ไหมใช่ร้านขนมปังเขาบอกว่าแถวยาวมาก
คนงงไหมคือรถชนหรืออะไรอ่ะ
นี่คือแถวเหรอ นี่แถวเหรอ นี่คือแถวเหรอ ร้านขนมปังคือยังไงอ่ะ
มันยาวมากแม่
คุณก็บอกว่าต่อคิวเลยเขาบอกไม่ใช่ค่ะต้องหยิบบัตรคิวก่อน จะได้กินไหมวะ
เหมือนทำธุรกรรมอ่ะ
คิวที่73นะ
ไม่ตอนนี้คิวเท่าไหร่
หนึ่งยังไม่ได้เหรอ
โอ้ค่ะยังไม่อยู่เลยเดี๋ยวกลับมาแล้วกันค่ะ คุณลุงคะคิวที่หนึ่งจะเริ่มกี่โมงคะ
คิวที่หนึ่ง
อ่ะหนูส่งตัวแทนค่ะพูดเสียงเพราะกว่าหนู
เราเขียนไว้ก่อน74แล้วเดี๋ยวเราไป
หล่นไปหมดเลยเพราะเขาถามถึงบัตรคิว
เดี๋ยวมาหาผมทำได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะอีกชั่วโมงนึงหนูกลับมาเดี๋ยวตามคิวเลย เอาอีกแล้วนะคุยกับประชาชนอีกแล้วนะ
เมื่อกี้จ้างคนละเท่าไหร่20 บาท กล้องเมื่อกี้จ้างคนละกล้องคนละ20 บาท
เมื่อกี้เขาพูดต่อหน้าค่ะ
ก็คือโดนประชาทัณฑ์นะคะถ้าไม่ได้เลยก็คือ
โดนลุมอยู่ค่ะ
ทำหน้าที่
รถตู้มาแล้วค่ะแม่ นี่ไง นี่ไงซูเปอร์สตาร์
คิวที่74เกือบตาย
แม่แวะทุกจุด
ไม่แม่คือสสไง
ก็ปีหน้าไม่ต้องมาริยาแล้วแม่นี่แหละ
อายุเกิน
เอาอายุเกินอีก
ไปค่ะ
ไปแล้วค่ะเดี๋ยวแม่ไปไหน มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ก็คือนานๆทีเรามาแถวนี้เราก็ต้องเอาให้หมด
เกลียดความอะไรรู้ป่ะความกากกัดในท่าเดินอ่ะ
ที่ภูเขาไฟค่ะ
ไม่ใช่แล้วน้ำภูเขาไฟที่กระทะร้อน
หนึ่งสองสามเทคสองค่ะ
หน้าภูเขาไฟค่ะแล้วก็สุกี้กระทะร้อน เทคเท่าไหร่ว่า
ทำทีสิบทำทีสิบ
นะเราให้ทีมไม่จบเกินแล้วก็ยังไม่จบเลย
ครั้งแรกที่หนูเจอพี่คิดใช่ไหมก็พี่คิดสวัสดีค่ะไม่เมดพี่ชื่อคริสพี่ชื่อคริสเรียกใหม่เมดพี่ชื่อคริส
ไม่แล้วนางเป็นอย่างนี้ทุกคนกับใครที่แบบว่าพูดชื่อนางผิดนางก็จะอารมณ์เสียนิดๆแล้วนางก็จะไปเบรกเขาก็จะแบบบอกเขาว่าชื่อคริสค่ะไม่ใช่คิด sorry ค่ะคุณแม่
Sorry อ่ะ
สรุปพี่คริสเอาอะไรคะ